เป้าหมายของพวกเราคืออยากชนะในทุก ๆ รอบ ก่อนหน้านี้คิดแค่ว่าอยากใช้ชีวิตให้มีความสุข ทำอะไรที่อยากทำ เล่นเกมขำ ๆ กับเพื่อน ๆ
พวกเราก็ใช้ชีวิตแบบเด็กธรรมดา เรียน เล่นเกม วนลูปเดิมๆ แต่พอมาเล่นเกม FC Online ก็รู้สึกว่าชอบเกมนี้ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองก็พอที่จะเล่นเก่ง เลยลงแข่งมาเรื่อยๆ
อุปสรรคจริง ๆ แล้วเงินก็เป็นส่วนหนึ่งในอุปสรรคการต่อสู้สำหรับเรา เพราะถ้าแพ้เราก็จะขาดรายได้
เราแพ้ตอนแข่ง ซีเกม Warm Up เป็นรายการที่เราหวังมากที่สุด เลยทำให้เราอยากถอดใจ แล้วเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ก็เหมือนทุกครั้ง แพ้ ไม่เคยเป็นแชมป์
ไอ้ครับเอาแล้วได้ซ้ำมาเรียบร้อยเลยครับ
เราไม่เคยสูญสิ้นในความเชื่อ แต่เราเชื่อยังไงก็มีหวัง
เราจะไม่มีวันหยุดถ้ายังไม่ได้เป็นแชมป์
บอลไปในกรอบเขตโทษก็ไม่ยัดแล้วยิงเลยครับ
เพราะเราเชื่อว่าเราคู่ควรกับตำแหน่งนี้
ผมซ้อมหนักมาก ต้องการให้ผลการแข่งขันออกมาดีที่สุด ไม่เคยเหนื่อยไม่เคยท้อ
การแข่งลีกรอบสุดท้ายของปี
มันไม่ใช่แค่พวกเรา แต่ผมต้องเต็มที่มาก ๆ เพื่อพ่อ เพื่อครอบครัวของผม
มันสำคัญกับผมมาก อาจเป็นตัวชี้วัดว่าผมจะได้แข่งต่อปีหน้า เพราะถ้าผมได้โควต้าไปแข่งที่จีน เท่ากับผมยังมีโอกาสทำในสิ่งที่ผมรักต่อไปได้
ถอนมาเบาเจ้าเรียบร้อยครับ
เราโอเวอร์ไดรฟ์ไม่ใช่เพราะเราพร้อม ถ้าเราไม่ลุยตอนนี้ เราอาจจะไม่มีโอกาสอีกเลย
ได้ไปเรียบร้อยครับโอ้โห